เขาแอบคุยกันนะคะ อันนี้คือเมียหลวงนั่นนั่นเฮ้ยตบกันตบกัน อันนั้นผัวหนูเลยนะ อันนั้นผัวหนูเลยนะคะ
พอเขาไม่มาก็
อุ้ยครู
พอเขาไม่มาก็ชะเง้อหาพอเขามาก็ตบเขา
หนู น้อง น้องน่ารักแต่น้องมีภรรยาอีกคนนึงอ่ะ น้องมีเมียน้อยอ่ะ <laughs> อันนี้คือเมียหลวง
ตบ
อันนี้คือผัว
ตบสั่งสอนตบสั่งสอน ตบสั่งสอนอย่าไปหาเมียน้อยอีก
<laughs> เพราะว่าผัวเนี่ยมันชอบไปหาเมียน้อยแล้วมันไม่สนใจไอ้ดวงเลยนะ น้องดวงเลยนะ แล้วคือสงสารน้องมาก พอมาหาน้องก็แบบมาทำอะไรเดี๋ยวกลับบ้านไปอุ้ยน้องมีแผลที่คอด้วย
นั่นแหละ โดนดวงจัดการเพราะมีเมียสองคน
ไม่ดีนะ ไม่สนใจดวงด้วยไปสนใจเมียน้อย
อืมพอมาหาดวงดวงจัดการ
น้องตัวอันนี้คือเมียหลวง เมียหลวงหน้าตาน่ารักสามสี ผัวมันมีแค่สองสีแล้วมันน่ารักมากเลยระวังลองตบนะ
เดี๋ยวเลยนะเป็นสองชุด
น้องแต่น้องก็น่ารักนะเสียดายน้องมีภรรยาสองคนนะ
เขาหล่อเขาคนหล่อ
ใช่น้องหล่อเกินมา เมียหลวงมาดูด้วยกัน เห็นไหมบอกว่ากลับบ้านด้วยกันเร็ว
เขามาง้อเหรอ
ใช่ เอ๊ะดวงบอกว่าไม่ไปหรอกมีเมียน้อยแล้วก็ไปหาเมียน้อยสิ อ๋อไปแล้วเรื่องไม่บายแล้วลูก
พอ
พอมันไม่อยู่ก็ชะโงกหา พอมันอยู่ก็ต่อยมันอะไรของลูกเนี่ย หืม
พอละ
หนูอารมณ์แปรปรวนใช่ไหม <laughs> โอเคแค่นี้ค่ะ
พอละ